ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าใครคนที่รอบ้างหรือเปล่าคนที่เธออยากใช้คำว่าเรา คนที่เธออธิษฐานให้ได้เจอ ถ้าใจของเธอมีคำตอบใช้ใจนำทางก็พอถ้าฉันคือคนที่เธอเฝ้ารอรู้ไว้เลยฉันก็รอแค่เธอเหมือนกัน ถ้าเธอกำลังเดินทางไปไกลแสนไกลในคืนบางคืนที่ฟ้าไม่มีแสงใจ มันจะมีดาวดวงหนึ่ง ที่ยังอยู่ตรงนั้นให้ตามไป ถ้าเธอยังคงไม่รู้รักเป็นเช่นไร และถ้าเธอยังคงกลัวว่ารักได้ไหมทำไมเธอไม่ลองฟังเสียงหัวใจ แล้วไปตามนั้น ต้องใช้เวลาตั้งเท่าไรกว่าที่ฉันได้เจอเธอจากตอนนี้จากตรงนี้กับเวลาทุกนาที อย่าเสียมันไปอีกเลย ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่า
จำเพลงนี้ได้ไหม
ใครคนที่รอ
สมัยปี3
บ้างหรือเปล่าคนที่เธออยากใช้คำว่าเรา คนที่เธออธิษฐานให้ได้เจอ
ที่เรา เต้นด้วยกันทั้งคืนน่ะเหรอ
ใจ ของเธอมีคำตอบใช้ใจนำทางก็พอถ้าฉันคือคนที่เธอเฝ้ารอรู้ไว้เลยฉันก็รอแค่เธอเหมือนกัน ให้ความรักเป็นเข็มทิศที่จะนำทางไปให้เวลาบอกเธอเองว่าต้องการอะไรให้ใจเธอได้ลองรักแค่สักครั้ง ได้ไหม ต้องใช้เวลาตั้งเท่าไรกว่าที่ฉันได้เจอเธอจากตอนนี้จากตรงนี้กับเวลาทุกนาที อย่าเสียมันไปอีกเลย ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าใครคนที่รอบ้างหรือเปล่าคนที่เธออยากใช้คำว่าเรา คนที่เธออธิษฐานให้ได้เจอ ถ้าใจของเธอมีคำตอบใช้ใจนำทางก็พอถ้าฉันคือคนที่เธอเฝ้ารอรู้ไว้เลยฉันก็รอแค่เธอเหมือนกัน ให้ฉันเป็นคนนั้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  ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าใครคนที่รอบ้างหรือเปล่าคนที่เธออยากใช้คำว่าเรา คนที่เธออธิษฐานให้ได้เจอ ถ้าใจของเธอมีคำตอบใช้ใจนำทางก็พอถ้าฉันคือคนที่เธอเฝ้ารอ
ดื่มไวน์หน่อยไหม
ฉันก็รอแค่เธอเหมือนกัน
รสชาติดีนะ
ไม่ พรุ่งนี้ต้องทำธุระแต่เช้าไม่อยากเมา
ไม่ต้องดื่มก็ได้ แค่ชิมก็พอ
ใช่ฉันใช่ฉันบ้างหรือเปล่าใครคนที่รอบ้างหรือเปล่าคนที่เธออยากใช้คำว่าเรา คนที่เธออธิษฐานให้ได้เจอ ถ้าใจของเธอมีคำตอบใช้ใจนำทางก็พอ
รสชาติดีไหม
ถ้าฉันคือคนที่เธอเฝ้ารอเอาไว้เลย
ก็ดี
ฉันก็รอแค่เธอเหมือน
ดีกว่าที่อเมริกาหรือเปล่า
ที่อเมริกาดีกว่า ไปนอนแล้วนะ พรุ่งนี้นัดแม็ก คุยธุระแต่เช้านะ อย่านอนดึกนะ ห่มผ้าด้วยอากาศเย็น คิดจะเอาชนะแม็ก แพ้ทางแล้วล่ะคุณเฟย์ คอยดูนะ เธอไม่รอดมือฉันแน่
อ้าวคุณเฟย์ทำไมตื่นเช้าจังอะ
ไม่ได้นอนเลยเข็ม
คุณเฟย์เป็นอะไรปะเนี่ย บอกเข็มได้นะเข็มพร้อมฟังเสมอ
ไม่เป็นไรหรอกคุณเฟรย์โอเค
เมย์รู้แล้วว่าคิดถึงเมย์มากเดี๋ยวเมย์จะรีบไปนะคะ เอางี้เดี๋ยวเมย์ขึ้นรถแล้วเมย์โทรหานะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีด้วยนะครับน้าเมย์เรื่องงานแต่งงาน
จ้ะแต่ว่านะอยากให้เข็มแล้วก็คุณเฟย์ไปร่วมงานแต่งงานที่อเมริกานะเดี๋ยวน่าจะบอกให้น้าแม็กเขาจัดการเรื่องตั๋วให้ นั่ง first class ไปเลยโอเคปะ
โอเคครับ
ไปพักก่อนนะ
ทำไมจู่ๆก็หงุดหงิดอ่ะ
ไวทอง
ทำไมเดียวกันครับ
น้าว่าคุณเฟย์เขาไม่อยากไปงานแต่งงานของน้า
งานสำคัญของน้าเมย์ทั้งทีอ่ะ คุณเฟย์เขาไปอยู่แล้วครับ แต่ว่าต้องให้คุณเฟย์เขาทำใจหน่อยนะ เพราะว่าเพื่อนรักคนเดียวของเขาเนี่ยกำลังจะหนีไปรักคนอื่นแล้ว
เขาพูดอะไรกับเข็มเหรอ
ไม่พูดใครเขาก็รู้ครับ รอบก่อนใช่ไหมที่น้าเมย์หายตัวไปอ่ะคุณเฟย์เขาตามหาน้าเมย์ให้ทั่วเลย
จริงอะ
จริง
ว่าแต่คุณเฟย์เขาตอนนี้เขาคบใครปะ
อืม ก็ ไม่มีนะครับคุณเฟย์เขาบ้างานเขาทุ่มเทกับร้านมากอะ แต่ว่าที่ร้านเข็มก็ไม่รู้นะครับ
มีดอกไม้มาส่งคุณเฟย่าครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับ
ใครครับเนี่ย คุณพ่อ หรือว่าจะ ผ่านไฟเก่านะครับ
รีบไปมหาลัยไม่ใช่เหรอไปเลย เดี๋ยวนะเอาขึ้นไปคุณเฟย์เอง
โอเคครับฝากด้วยนะครับน้าเมย์สวัสดีครับ
ตั้งใจเรียนนะตัวแสบ
ครับไม่แสบนะ
คิดถึงเสมอ ชิ ส่งมาทำไมตอนนี้
แอบเข้ามาตอนฉันหลับ คิดจะทำอะไรอะ
บ้าเหรอ ฉันจะไปทำอะไรเธอ ก็เอาดอกไม้ที่อดีตสามีเธอเขาอุตส่าห์ส่งมาให้ไงล่ะ ร้อนอะ ถ่านไฟเก่ามันร้อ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 นจังเลย
ถ่านน่าจะชื้นหมดแล้วนะ ไม่น่าจะจุดไฟติดด้วย แต่ก็ไม่ใช่ไม่มีหวังนะ
พูดแบบนี้หมายความว่าไงฮะ
ก็ถ้าฉันจะเลือกใครสักคน ฉันก็ควรจะเลือกคนที่รู้จักฉันดีที่สุด และฉันก็รู้จักเขาดีที่สุดไม่ใช่หรอ
หมายความว่าเธอก็อาจจะกลับไปเลือก อดีตสามีเธอแบบอย่างนั้นเหรอ
เขาก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีไม่ใช่หรอ เป็นพ่อของลูก ฐานะก็ร่ำรวย และที่สำคัญเขาก็รักฉันมาก เพอร์เฟกต์ขนาดนี้ เธอเห็นด้วยกับฉันปะ
นี่ ฉันมีไอเดียเสนอ เราสองคนมาแต่งงานพร้อมกันแล้วไหมสองคู่ชูชื่อ
มันจะเกิดขึ้นได้ไงเมจิ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ เพราะถ้าสำหรับแม็กแล้วเนี่ยนะ เขาเป็นคนที่แบบตามใจฉันทุกเรื่อง ไม่เคยขัดใจเลยแม็กต้องยอมแน่ๆเธอก็แค่ไปเคลียร์ทางทักเท่านั้นเอง สองคู่ชูชื่น พูดแบบนี้แล้วเดี๋ยวรีบไปโทรบอกแม็กดีกว่าจะได้ไปรีบจัดการอะไรที่นี่ให้มันเรียบร้อยแล้วก็กลับไปหาแม็กคิดถึงจะแย่ ไปแล้วนะบาย
แม็ก แม็กอะไรกันแม็ก ได้ พี่ย่ากลับมาบ้านแล้วนะ แค่รู้สึกเหนื่อยๆอ่ะ มีอะไรก็โทรมาได้ตลอดเลยนะ จ้ะ ทำไมดึกแล้วยังไม่กลับอีก
แม็กเลือกธีมพรีเวดดิ้งได้เลยนะ เมย์กลับทันแน่นอนจ้ะ คิดถึงนะ หมายความว่าเธอก็อาจจะกลับไปเลือก อดีตสามีเธอแบบอย่างนั้นเหรอ
เขาก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีไม่ใช่เหรอ เป็นพ่อของลูก ฐานะก็ร่ำรวย และที่สำคัญเขาก็รักฉันมาก เพอร์เฟกต์ขนาดนี้ เธอเห็นด้วยกับฉันปะ
ฉันคงไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีสำหรับเธอ
ทำไมกลับดึกจัง
คนที่เข้ามาซื้อบ้านชวนไปดินเนอร์นะ ก็เลยต้องไปกินตามมารยาท
เขาตัดสินใจซื้อแล้วเหรอ ทำไมเขาสรุปเร็วจังเลยอ่ะ
จะได้รีบๆกลับไปเพราะว่าแม็กอยากให้กลับไปถ่ายพรีเวดดิ้งเลย อาบน้ำหมดนะ
ไม่ไปได้ไหม แล้วยังจะกลับอเมริกาอยู่ปะ
อยากให้กลับปะล่ะ ถ้าอยากให้กลับ ก็กลับ กัดปากเลยเหรอ
มันรัก
ก็มันรักไก่ทำไมเราให้ชิมขนม
คุณเฟย์
ใช่ฉันใช่ ฉันบ้างหรือเปล่าใครคนที่รอบ้างหรือเปล่าคนที่เธออยากใช้คำว่าเรา คนที่เธออธิษฐานให้ได้เจอ